สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรกับพี่
มาขายรถครับ
โอ้ย คุณราคอจียารุ่นนี้หาคนได้คว้าง เท่าไหร่
ขาย900,000ได้ไหมพี่
มี900,000เหรอ นิดหนึ่งได้ไหมอ่ะลงนิดหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะพี่ว่ามาเลยเท่าไหร่อ่ะ
เอาไปทำอะไรอ่ะเงินอ่ะ
พอดีว่าวันวาเลนไทน์พี่ไปซื้อของขวัญวันวาเลนไทน์ให้แฟน
โอ้ยซื้อของขวัญให้แฟนรอแป๊บหนึ่ง วันวาเลนไทน์ลาบูบู กับนี่จิบเบียร์เบาๆจิบช้าๆนะลูกเอ้ยจิบช้าๆเอามาแป๊บเดี๋ยวพี่ถือไว้ก่อน เอาเป็นว่าเท่าไหร่
890,000ได้ไหมพี่เอา890,000มา
จัดไปน้องชาย 890,000ใช่ไหม Happy Valentine สองคนสบายมากน้องชายบัญชีเดิมใช่ไหม
บัญชีเดิมครับบัญชีเดิม
บัญชีเดิมไหมเอาแจกเดี๋ยวพี่ไปเลย เดี๋ยวพี่ฝากเก็บไว้ให้พี่ก่อนแล้วกันนะ
อ่ะ
เดี๋ยวบัญชีเดิมนะ
ครับ
Happy Valentine น้องชายเจอกันเจอกันพี่อะไรฮะ ขายแล้วไง890,000นะ ผมบอก890,000